เงียบมากครับผมพูดคำเดียวว่าห่างจากที่เราขับทุกครั้งขับช้าๆดูว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยนี่มันขับใช้งานได้เลยครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเพื่อนๆนี่คือ
ไม่รู้
Xmax ใส่ท่อสูตรนะครับมาลองขับกันว่า feel เนี่ยจะสวยหรือเปล่านะครับ
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ชิวๆอีกแล้ว ก็เลยบอกว่าโซนิคของเรากลับมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าท่อเกมบางคำเนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ฟังเสียงที่เต็มระบบ เลยนะครับคือยังไม่มีใครได้ฟังนะเพราะว่าที่ผมลงในคลิปไปก็แค่ปอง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 คือ slow เฉยๆและเดี๋ยวคลิปนี้เราจะให้ฟังเสียงที่แบบเต็มระบบของท่อเกมบางกำนะครับว่าจะสุดแค่ไหนนะครับและที่สำคัญเลยหนูเพื่อนๆเห็น Xmax ไหมครับ เราอยากรู้ว่า ปลายท่อ Xmax จะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเอาปลายท่อ Xmax มาใส่กันเพราะว่าอันนี้เป็นปลายท่อผ่า Xmax ใช่ไหมเราก็เลยอยากรู้ว่าของเราลูกโตเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ยจะเงียบหรือเปล่านะครับเมื่อใส่ปลายท่อ Xmax เพราะว่าผมก็อยากรู้นะว่า ปลายท่อ Xmax เนี่ยมันจะเงียบหรือเปล่าเพื่อนๆว่ากล้องใหม่ผมเป็นไง หล่อจัดเป็นไง ดำ นี่ดำเหรอนี่ว่าโอเคนะ อย่างโก้อ่ะแต่จริงๆเราใช้แสงนะครับเราใช้แสงจากดวงอาทิตย์เพราะว่าถ้าเราหามุมกล้องดีๆไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องดีๆเราก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะแค่เราใช้โทรศัพท์ถ่ายได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่อกันว่าท่อโซนิกกับท่อ Xmax สตาร์ทจากเครื่องเดิมนะครับเสียงมันดังยังไงนะ โซนิกผมเนี่ยถังน้ำมันมันรั่วเราก็เลยต้องแบบว่าตอนไหนก็ต้องใส่ตอนนั้นนะครับคือเรายังขับตอนไหนใส่ตอนนั้น เมื่อกี้สตาร์ทเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะควันออกนะครับ เธอเอาเธอนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเป็นจังไหนนะครับ โอ้โยนอย่างโก้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
ตัดมือด้วยเหรอ
ปัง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 
ตายแล้ว
ก็น้ำมันล่อเอ๊ะ โอเคนะครับผมแล้วเราก็ต้องใช้น้ำมันล่อไว้นะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับมาดูว่าจะติดหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเสียงเบ็ดหมดนะครับ
หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทโซนิกก่อนว่าเสียงเนี่ยมันจะดังโอ้ย เกินไปลูก79สตาร์ทตีนะ ดีดขนหน้าแข้งหักนะครับ ติดหรือเปล่า เราดูกันว่าติดหรือเปล่า
โอ้ย
ดูควันดูควัน ดูควันครับ เนื่องจากว่าลูกโตเกินพิกัดนะครับรุ่นท็อกเอานะครับคือต้องไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กมอเตอร์ปั๊มติ๊กใหม่นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือ @R5 FIFA Game นะครับผมบอกเลยนะครับผมนะว่าเว็บนี้นะครับแอดมินเขาบริการรวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับฝากถอนก็รวดเร็วทันใจแน่นอนและเว็บนี้เขามีบริการฝากถอนผ่านบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับและถ้าใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม 100% สำหรับ 50 คนแรกนะครับและถ้าใครไปไม่ทันเขาก็ยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับผมนะถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมนะครับก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @R5 FIFA Game ของแท้ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
นี่ที่ยึดท่อ
ที่ท่อเราใช้แบบโมเองเลยนะครับไปใส่ดู ว่าจะโอเคไหม เราต้องขับไปดูด้วยนะแต่
ให้ใครขับอ่ะ
ได้หมดเลย
ให้เราขับอ่ะ
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าพอขับแล้วเนี่ย
อ้าว
ทรงมันจะโก้ระเบิดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย เอาวะเอาวะ
เอาอะไร
เอาวะ เท่วะ
เดี๋ยวเรามาลองขับดูกันนะครับผมทรงมันจะเป็นยังไงเพราะว่าท่อ Xmax เขาขายกันก็มือสองน่าจะมีนะ มันจะเป็นยังไงและมันจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับผมมองว่ามันน่าจะใหญ่ลุงลังไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันเงียบมันก็โอเคนะแต่ท่อเวฟเนี่ยมันจะยาวมาอีกนะครับ
เท่ว่ะ
ลุนมาสตาร์ทดูผมว่าใหญ่ลุงลังมากเลย
บางช่อ
ดูนะมาขับดูหน่อย ใหญ่นะ ลุน ดูมาข้างนอกเรามาดูซองกันก่อนเรามาดูซองกันก่อน เพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่ใหญ่ๆกว่าเฟรมบนไปนิดนึงนะมันก็เลยดูลาว มันดูไม่เฟี้ยวใครว่ายังไงบ้างขอคอมเมนต์มา
เฟี้ยวไหม
ไม่รู้อ่ะนี่คือทรงนะครับ เพื่อนๆว่ายังไงครับคอมเมนต์มาได้ครับผมแต่ผมมองแล้วว่า มันใหญ่ไปนิดนึงแต่ถ้ามันเงียบเราก็น่าจะเอามาทำขับได้นะเพราะว่าแค่มันเงียบเราก็โอเคแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะ มาฟังเสียงดูว่าจะเงียบหรือว่าเบาขึ้นเยอะหรือเปล่า รุนเหมือนเดิมอะ ยากนะคนเดียวยาก
แล้ว ไม่รอด้วยไม่รอด้วย เอากลับมา
<laughs> ผมบอกแล้วโซนิคคันนี้หนักมาก ฮ่า
เป็นผมนะ
หนึ่งของคันนี้ก็คืออย่าสตาร์ทเล่นนะครับ
เดินดีฟ้า
<laughs> มาลุ้นกันว่าจะติดหรือเปล่า ลูก79ถ้ามันลำบากขนาดนี้ก็ทำลูกเดิมซะนะ จริงๆคือไม่เลยนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กมันเสื่อมนะครับ <laughs> จะติดไหมจะเป็นยังไงมาลุ้นกัน
เฮ้ย
ทำไมมันไม่ติดอ่ะเกียร์อะไรนะ
เดี๋ยวสี่แล้ว
เกียร์3รู้ครับช่างใหญ่ต้องให้ถึงมือช่างใหญ่นะครับ
ไม่ได้ไปเลยกูเหนื่อยแล้ว
คือบอกเลยคนนี้เนี่ยช่างใหญ่นะครับ
มึงดิ แล้วใส่เกียร์ก่อน 2 3
เอาเลยครับช่างใหญ่ลงมือเองครับจังหวะนี้ครับ จะติดหรือเปล่า
โอ้ ตายแล้ว
ลองอีกลูกไหมลองท่อโยชิไหม
เรือมันอันเหรอ
น่าจะอั้นด้วยล่ะ
โอเคคือเราลองกันสดๆเลยเมื่อกี้เหนื่อยมาก โอ้ยเงียบจัด บอกเลยว่าเงียบจัด พอแล้วพอแล้ว โอ้นี่นะครับเสียงเอา เงียบมากครับผมพูดคำเดียวว่า ต่างจากที่เราขับทุกครั้งไหนๆลองขับช้าๆดิ ขับช้าๆดูว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยนี่มันขับใช้งานได้เลยครับเพื่อนๆจริงๆโอ้โห โอ้โห แต่ว่า แต่มันค่อนข้างจะลำบากนะ โอ้โห พอแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว แค่นี้พอแล้วครับ โอ้ไปเดี๋ยวเอาน้ำมัน เมื่อกี้ท่อใบเมื่อกี้คือเงียบสามารถขับใช้งานได้แต่ประเด็นคือมันจะอั้นเพราะว่าลูกมันใหญ่เกินไปนะครับ เบ็ดหมดแน่นอนนะครับแต่วันนี้ อันนี้เป็นท่อยอชิมูระนะครับ
โอ้ย มันไม่ใช่โซนิกเนี่ย ไม่ใช่ทีวีด้วย เจ็บหนักคนไหนเนี่ยฟ้าเล่แล้ว
เนี่ยเป็นเสียงเดินเบานะครับประมาณนี้เนี่ยคือสรุปแล้วนะครับท่อใบนี้ก็ดังเหมือนเดิม แต่ว่าท่อใบนู้นเนี่ยน่าเอามาทำใส่ในอนาคตนะครับแต่ทรงมันเพื่อนๆว่ายังไงคอมเมนต์มา
มันใหญ่ มันใหญ่เกิน
แต่นี่ก็มองว่ามันใหญ่นะ
ใช่เพราะว่า มันเต็มนี่เลยอะ
มันใช่มันเต็มคือมันใหญ่กว่าเฟรมแล้วมันจะดูแปลกๆนะครับ
ใช่แล้วมันจะปิดหมดเลยข้างล่าง
จริงๆอันนี้จริง คือมันค่อนข้างใหญ่ๆแต่มันเงียบไงมันสามารถขับไปว่ารถปกติได้ไง
อยากฟังเสียง Xmax ไหม
อยากฟังเสียง Xmax เพื่อนๆอยากฟังเสียงไหมก่อนที่เราอยากไปรับฟังนะครับก็กดหยุดแล้วก็คอมเมนต์ก่อนว่าอยากฟังเสียงไหม ไปแล้วเราไปฟังกันครับ เรามาฟังเสียง Xmax กันท่อเกมบางกำสเปคลูก76 ใส่ Xmax จะเป็นยังไง
1,996
อะไรนะ
ไม่รู้อะ
เครื่องพังนะครับนะ
คันนี้ลูกเท่าไหร่
79
แต่ติดยากชิบหาย
นะคือ นี่เสียงท่อเกมบางกำครับเรามาฟังกันว่าเวลาเบิ้ลมันจะหูดับเหมือนโซนิกหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราลองขับกันนะครับผมว่ารถ Xmax ใส่ท่อสูตรแล้วมันจะทรงสวยหรือเปล่านะเพราะว่าเราอยากรู้เหมือนกันว่า Xmax ท่อสูตรทรงสวยหรือเปล่าไป บอกเลยนะผมว่าผมตัวเล็กพออยู่ในร่าง Xmax กันก็จะดูขี้ก้างขี้ก้างเลยแต่ดูตรงก่อนว่ามันโอเคไหมนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูก่อนดูก่อน
ไม่รู้
นี่คือ Xmax ใส่ท่อสูตรนะครับเรามาฟังเสียงเอ้ยเรามาลองขับกันว่า feel เนี่ยจะสวยหรือเปล่านะครับ เราจะขับช้าๆนะเพราะว่าเราจะไม่ขับเร็วนะครับ
ได้ เบิ้ลดูเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับระหว่างใส่โซนิกกับใส่ Xmax ทรงคันไหนมันสวยกันแต่พอใส่ Xmax เนี่ยมันจะดูเรียวๆไปเลยนะครับเพราะว่า Xmax เนี่ยคันมันใหญ่นะครับมันดูเรียวเลยนะ
ท่อก็ม่วงรถก็ม่วง
คนไม่ม่วงนะครับ
คนไม่ม่วงแต่คนง่วงมาก
คนไม่ม่วงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง Xmax ใครว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาแต่ผมบอกเลยว่าท่อ Xmax เนี่ยใส่โซนิกนะท่อเดิมนะครับค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแต่ว่ามันอั้นมันสตาร์ทติดยากนะครับแต่ว่ารถเราน่าจะปั๊มติ๊กเสียนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังอาจจะเอาของดีมาใส่ก่อน โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผม เป็นโซนิกที่ว่าลำบากมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm